JK โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมสวนนะคะ ราคาสุดว้าว อยู่ที่มะขามนะคะ อยู่ใกล้เซเว่นค่ะ แปลงนี้นะคะอยู่ใกล้รีสอร์ทอยู่ใกล้น้ำตกทุ่งเพลนะคะ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะทุกท่าน อยู่ในอำเภอมะขามนะคะ เนื้อที่ขนาด 1 ไร่ 3 งาน 37 ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 2 ห้องน้ำ แถมแอร์ 2 ตัว และเครื่องทำน้ำอุ่นอีก 1 ตัวค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสวนทุเรียน 40 ต้น มีมังคุด มีเงาะ มีละมุด มีลองกองอีกเกือบ 10 ต้นเลยค่ะ ได้วางระบบน้ำอย่างดีแบบครบครันเลยด้วยนะคะ มีสระน้ำสวยงามสามารถกั้นเลี้ยงปลาได้ ชั้น 2 ของบ้านชมวิวได้ด้วยนะคะ ล้อมรอบด้วยธรรมชาติบรรยากาศที่สุดจึ้ง ในราคาสุดพิเศษ 2,950,000 บาทเท่านั้น ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ สนใจนัดชมแปลงจริงและตรวจสอบเลขโฉนด ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ JK โนเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ